สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับ Anews Time วันอาทิตย์ที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ คลิปนี้มาสรุปข่าวสารที่น่าสำคัญแล้วก็ที่น่าสนใจแล้วก็ที่เป็นส่วนที่สำคัญสำคัญนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการ เตือนภัยนะครับ จากหน่วยงานภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นแบงก์ชาติ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการต่างประเทศ กรมการกงสุลนะครับสำหรับท่านใดที่ เดินทางไปต่างประเทศ อาจจะไปทำงานไปธุระหรือเดินทางไปท่องเที่ยวก็ตามนะครับ มีแอปพลิเคชันดีๆ ที่จะ มาช่วยให้เราเนี่ยมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ รวมถึง เบอร์โทรนะครับ มีสายเรียกเข้าในมือถือ ถ้ามีสัญลักษณ์เครื่องหมายบวก นะครับ จะต้องดำเนินการอย่างไรก็มีข้อมูลดีๆจากภาครัฐมาแจ้งให้ทราบนะครับ รวมถึงในช่วงสัปดาห์หน้านะครับ แม้ว่าจะมีการประชุมเอเปกนะครับ แต่เรื่องของการประชุมมติครม.เพื่อที่จะ อนุมัติมาตรการโครงการต่างๆเนี่ยยังมีการประชุมตามปกติ เพียงแต่ว่า จะมีมาตรการสำคัญอะไร เสนอเข้าไปเพื่อพิจารณาและมีการเคาะอนุมัติออกมาหรือไม่ เดี๋ยวเราต้องมาติดตามกัน นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ขออนุญาตแจ้งเรื่องของผู้ที่ลงทะเบียนโครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ปี หกห้า นะครับ หรือเรียกกันภาษาชาวบ้านเรียกกันจนติดปากมาหลายปีนะครับ ก็คือบัตรคนจนที่เปิดลงทะเบียนใหม่นะครับ สำหรับท่านใดที่ลงทะเบียนไปแล้วนะครับ ขึ้นสถานะว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ ท่านเหลือเวลาอีกแค่ ห้า วันนะครับ ก็คือตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบสี่ ถึงวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนเท่านั้น ในการดำเนินการแก้ไขข้อมูลนะครับ ที่หน่วยลงทะเบียนให้สมบูรณ์หรือว่าให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดท่านใดยื่นเอกสารไปแล้วนะครับ หลายสัปดาห์สถานะก็ยังไม่สมบูรณ์หรือยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แนะนำ เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ หนึ่ง ให้ท่านผู้ชมเนี่ยติดต่อสอบถามไปที่เจ้าหน้าที่หน่วยลงทะเบียนเดิม ที่เราได้ยื่นเอกสารไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบสูติบัตรลูกใบหย่าใบมรณบัตรอะไรก็ตาม เน้นแล้วก็เน้นย้ำถามไปเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ว่าเมื่อรับเอกสารเราไปแล้วเนี่ยได้มีการบันทึกข้อมูลเข้าไปในระบบเพื่อแก้ไข ในระบบการลงทะเบียนแล้วหรือยังนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่บางหน่วยก็รับแต่กระดาษไป ไม่ได้มีการอัปโหลดกระดาษเข้าในระบบ มันก็จะทำให้ข้อมูลเราไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ หรือ ไปคุยกับเจ้าหน้าที่แล้วคุยไม่รู้เรื่อง เจ้าหน้าที่ก็ผลักภาระ ได้แต่ปัดภาระนู่นนี่นั่นนะครับ เรียกว่าไม่เต็มใจที่จะบริการ อันนี้ผมก็ แนะนำเพิ่มเติมก็คือให้ท่านผู้ชมเนี่ย นะครับ ประสานงานไปที่สำนักงานคลังจังหวัด ในพื้นที่ที่เรายื่นลงทะเบียนนะครับใน เจ็ดสิบหก จังหวัดยกเว้นกรุงเทพมหานครนะครับประสานไปที่คลังจังหวัดเพื่อให้คลังจังหวัดนี้ช่วยประสานหน่วยลงทะเบียนให้ไม่ว่าจะเป็นที่อำเภอหรือ ธนาคารของรัฐทั้งสามแห่งนะครับถ้าเกิดว่ามีการพูดคุยเจรจาสอบถามแล้วเจ้าหน้าที่หน่วยลงทะเบียน รู้สึกว่าให้ข้อมูลไม่ไม่ตรงหรือไม่เต็มใจที่จะให้บริการนะครับท้ายที่สุดถ้าเกิดว่ามันยังไปไม่สุดอีก ก็โทรที่ส่วนกลางนะครับสายด่วน กรมการปกครองนะครับหนึ่งห้าสี่แปดให้ท่านผู้ชมโทรศัพท์ในวันและเวลาราชการแจ้งเรื่องเข้าไปเดี๋ยวเจ้าหน้าที่หนึ่งห้าสี่แปดสายด่วนกรมการปกครองเขาก็จะให้เบอร์ภายในให้ เราก็โทรติดต่อประสานงานพยายามที่จะเร่งหน่อยนะครับช่วงนี้ก็คงจะ พูดได้แต่เพียงว่าท่านผู้ชมก็ต้องพยายามที่จะช่วยเหลือดิ้นรนรักษาสิทธิ์ของตนเอง แม้ว่าผมจะเป็นกระบอกเสียงรายงานกระทุ้งตำหนิการทำงานของภาครัฐที่ โยนภาระหรือเพิ่มภาระให้กับประชาชนนะครับแม้ว่า สโลแกนหรือนโยบายของการเปิดลงทะเบียนครั้งนี้เนี่ยนะครับกระทรวงการคลังก็ประกาศมาอย่างต่อเนื่องว่าอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนทุกช่องทางนะครับไม่ต้องเดินทางกลับภูมิลำเนาใกล้ที่ไหนลงที่นั่นลงทะเบียนได้ทุกแห่งทั่วประเทศ แต่พอเปิดลงทะเบียนมาแล้วก็อย่างที่พวกเราเห็นนะครับก็ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับทำตามที่แอดมินแนะนำทีละเรื่องแล้วกันนะครับ เน้นย้ำไปแล้วเอาเรื่องนี้ยังไม่ได้ก็ไปต่อทีละสเต็ปไปที่คลังจังหวัดคลังจังหวัดยังไม่คืบหน้า ก็ไปที่หนึ่งห้าสี่แปดสายด่วนกรมการปกครองนะครับก็เหลือเวลาอีกแค่ห้าวัน ในการ ยื่นแก้ไขข้อมูลนะครับแล้วก็สัปดาห์หน้าไม่มีการตรวจผล นะครับสัปดาห์หน้าไม่มีการประมวลผล ของการลงทะเบียนว่าสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์นะครับไปอีกทีนึงคือวันศุกร์นู่นเลยครับ วันศุกร์ปลายเดือนคือวันศุกร์ที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนซึ่งเป็นรอบสุดท้าย นะครับใครที่ยื่นแก้ไขข้อมูลตั้งแต่วันที่สี่พฤศจิกายนนะครับไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเนี่ยไปรอตรวจผลครั้งสุดท้ายพร้อมกันรอบที่สิบเอ็ดนะครับท่านผู้ชมสามารถดูตารางเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ของการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐ แจ้งให้ทราบก่อนสำหรับกลุ่มนี้นะถือว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้ว แล้วนอกจากนั้นนะครับในสัปดาห์หน้าเราก็ต้องมารอลุ้นกันว่าจะมีการจ่ายเงินไร่ละพันสำหรับช่วยเหลือชาวนาได้หรือเปล่านะครับไอ้สูงสุดไม่เกินยี่สิบไร่เนี่ย คืออย่างที่ผมบอกว่าข้อมูลในที่ประชุมครม.เนี่ยนะครับยังไม่ได้มีการ ประกาศวันจ่ายที่มัน ที่มันชัดเจน แต่ก็เมื่อวันเสาร์นะครับผมก็ได้โทรศัพท์ไปคุยกับคุณแม่ไม่ใช่วันเสาร์ดิวันศุกร์ นะครับโทรศัพท์ไปคุยกับคุณแม่ ที่กาฬสินธุ์นะครับท่านก็แจ้งว่าทางธกสที่อำเภอเนี่ยนะครับได้แจ้งให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ทราบว่าตั้งแต่วันจันทร์ที่สิบสี่พฤศจิกายนหกห้าคือตั้งแต่พรุ่งนี้เนี่ยเป็นต้นไป นะครับในธกสในเขตอำเภอห้วยเม็กกาฬสินธุ์จะมีการทยอยจ่ายเงินไร่ละพันใช้คำว่าทยอยจ่ายนะครับซึ่งคำว่าทยอยจ่ายเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าตำบลไหนจะได้ก่อนได้หลังก็เดี๋ยวต้องรอดูพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะโทรเช็คให้อีกทีหนึ่งแต่ว่าส่วนกลางยังไม่มีนะครับหลายท่านก็ทักท้วงเข้ามาว่าเอ๊ะแอดมิน มันยังไม่ได้เข้าครม.ไม่ใช่หรือ ผมก็บอกว่าใช่ครับ เพราะว่าที่ประชุมครม.วันอังคารที่ผ่านมาเนี่ย โฆษกรัฐบาลไม่ได้พูดถึงเรื่องของการกำหนดการจ่ายนะครับเพียงแต่พูดในช่วงท้ายของการแถลงข่าวว่านายกได้คุยกับ นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ที่ดูแลเรื่องนี้นะครับแล้วก็ยืนยันมั่นเหมาะว่าจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาอย่างต่อเนื่องเหมือนเช่น สามสี่ ปีที่ผ่านมาเคยช่วยยังไงก็ช่วยเหมือนเดิมหลักเกณฑ์เหมือนเดิมทุกอย่าง ก็ทราบแต่เพียงนี้แต่ไม่ได้บอกว่า เคาะหรือไม่เคาะและจะจ่ายวันไหนไม่ได้บอกนะครับแต่มันก็มีกระแสตรงที่ผมบอกว่าอ่ะโอเคธกสในเขตอำเภอเขาแจ้งเอง แล้วพอผมลงคลิปไปเมื่อวันศุกร์ก็มีท่านผู้ชมคอมเมนต์แจ้งเข้ามาเหมือนกันหลายอำเภอนะครับว่า ในอำเภอในท้องถิ่นต่างๆของประเทศเนี่ยนะครับก็มีการแจ้งเกษตรกรเหมือนกันว่าจะมีการกำหนดจ่ายซึ่งก็จะใช้วิธีการเดียวกันครับทยอยจ่ายเริ่มวันจันทร์ที่สิบสี่พฤศจิกายน อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับแอดมินพยายามที่จะบอกว่า เนื้อหาที่รายงานนี้มันมาจากไหน นะครับเพราะนั้นท่านผู้ชมก็ไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลไปนะครับถ้ามัน ผิดพลาดคลาดเคลื่อนยังไงเดี๋ยวผมก็รายงานแก้ไขข้อมูลให้นะครับก็ถือว่าเล่าสู่กันฟังแล้วก็เน้นย้ำให้ทราบเพราะท่านผู้ชมหลายท่านก็รอคอยมาเนาะไหนจะโดนน้ำท่วมอีกไหนจะ การล่าช้าของภาครัฐอีกซึ่งก็ไม่รู้ว่าอะไรนะครับพอเราวิเคราะห์ข้อมูลไป ติดขัดเรื่องของงบประมาณเรื่องของมาตรการเยอะแยะ เดี๋ยวก็มีทางเจ้าหน้าที่รัฐก็เป็นเดือดเป็นร้อนขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่รอคอยก็คือเรื่องของเงินเยียวยาน้ำท่วมนั่นแหละครับต้องมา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 ลุ้นกันว่า กระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับจะรวบรวมยอดของ ประชาชนที่ได้รับผลกระทบเรื่องน้ำท่วมนะครับแล้วเสนอกับกระทรวงการคลังได้ทันที่จะเสนอเข้าครม.ในสัปดาห์ที่กำลังจะมาถึงนี้หรือเปล่านะครับซึ่งก็กำหนดวันอังคารที่สิบห้า ซึ่งผมเคยพูดไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าโอกาสที่จะเข้าค่อนข้างน้อยนะครับเยียวยาน้ำท่วมเนี่ยเยียวยาน้ำท่วม ที่มีกำหนดหลักเกณฑ์ออกมานะครับว่าน้ำท่วมหนึ่งเดือนนะครับน้ำท่วมหนึ่งเดือนเยียวยา ห้าพัน น้ำท่วมสองเดือนเยียวยา หกพัน น้ำท่วมสามเดือนเยียวยา เจ็ดพัน มีการแบ่งสเต็ปแบบนี้ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าเข้าไม่เข้าถ้าไม่เข้าก็ไปรอสัปดาห์ถัดไปนะครับอังคารที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนโน่น นะครับและที่สำคัญเนี่ยทางภาคใต้นะครับหลายพื้นที่ ก็ได้รับผลกระทบเรื่องของน้ำท่วมแล้วเพราะว่า มรสุมพายุต่างๆเนี่ยมันก็เคลื่อนจากทางเหนืออีสานภาคกลางเนี่ยลงไปทางฝั่ง ภาคใต้แล้วนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับ พี่น้องประชาชนทั่วประเทศเนาะให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ไปด้วยกันเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับรวมถึงมาตรการภาครัฐอื่นๆเช่นมาตรการของขวัญปีใหม่ที่ภาครัฐชูนโยบายก็คือเรื่องของ คนละครึ่งเฟสหกนะครับมาตรการลดภาระค่าครองชีพเราเที่ยวด้วยกันอะไรก็ว่ากันไปนะจะขยายเมื่อไหร่จะเข้าครม.เมื่อไหร่ แต่แน่ๆเข้าภายในเดือนพฤศจิกายนนี้แน่นอนแต่จะเป็นอังคารไหนเท่านั้นแหละอังคารที่สิบห้าอังคารที่ยี่สิบสองหรือจะไปอังคารที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนหกห้าก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ ต่อไปครับไปแจ้งข่าวที่สำคัญสำคัญอยู่ สามสี่ เรื่องนะครับเรื่องแรกเนี่ยขอแสดงความ ดีใจนะครับแล้วก็ยินดีด้วยนะครับกับ พื้นที่เกษตรกรที่เลี้ยงควายปลักนะครับเลี้ยงควายปลักที่ทะเลน้อยจังหวัดพัทลุง นะครับตอนนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ถือว่าบรรลุ วัตถุประสงค์บรรลุเป้าหมายนะครับในการที่จะทำให้ องค์การ ขอไปเขาชื่อเต็มๆว่าองค์การอาหารและเกษตรกรแห่งสหประชาชาติ นะครับฟังอีกทีนะครับองค์การอาหารและเกษตรกรแห่งสหประชาชาติอักษรย่อคือ เอฟ เอ โอ นะครับ ได้มีการประกาศนะครับให้พื้นที่การเลี้ยงควายปลักและระบบนิเวศในพื้นที่ ลุ่มน้ำทะเลน้อยจังหวัดพัทลุงเป็นพื้นที่มรดกโลกทางการเกษตร นะครับ และก็นับเป็นพื้นที่มรดกโลกทางการเกษตรแห่งแรกของประเทศไทยด้วย หลังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินการขอขึ้นทะเบียนต่อกรรมการที่ปรึกษาทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับหรือ แซก นะ เอส เอ จี นะครับขององค์การอาหารและยาและ ไม่ใช่องค์การอาหารและยาองค์การอาหารและเกษตรกรแห่งสหประชาชาติ นะครับ เอฟ เอ โอ ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับสำหรับเกณฑ์การพิจารณาการขึ้นทะเบียนเป็นพื้นที่มรดกโลกทางการเกษตร ก็จะประกอบด้วยหนึ่งนะครับความมั่นคง ทางด้านอาหารชีวิตความเป็นอยู่ดีสองความหลากหลายทางชีวภาพเกษตรสามระบบความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นมีมาตั้งแต่ดั้งเดิม นะครับสี่วัฒนธรรมระบบคุณค่าและองค์กรทางสังคมและห้าลักษณะภูมิทัศน์และภูมิทัศน์ทางทะเล นะครับการขึ้นทะเบียนในพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลน้อยนะครับก็จะไม่ส่งผลกระทบอะไรต่อวิถีชีวิตของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่นะครับแต่จะเป็นการเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตรส่งเสริมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการรักษาความหลากหลายทางชีวภาพรวมถึงยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน เกิดการจ้างงานส่งผลให้เศรษฐกิจในท้องถิ่นเติบโตขึ้นอีกด้วยนะครับอ่ะก็ หวังว่าจะต่อยอดนะครับของความสำเร็จนี้ ให้มากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับสำหรับ เกษตรกร ผู้ที่เลี้ยงควายปลักเนาะในลุ่มน้ำทะเลน้อยนะครับ ต่อไปครับไปแจ้งเรื่องของการ เตือนภัยสักนิดหนึ่งนะครับไปเริ่มกันที่ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาตินะครับมีการเตือนห้ากลโกงมิจฉาชีพแอบอ้างชื่อแบงก์ชาติหลอกให้เงินกู้รู้ไว้ก็จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อนะครับ หลักๆก็จะมีหนึ่งนะครับอ้างว่าคุณได้รับเงินกู้จากธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติสองนะครับมีการใช้โลโก้ของแบงก์ชาติปลอมแปลงเอกสารประกอบการให้กู้ นะครับแล้วก็สามอ้างว่าแบงก์ชาติเนี่ยเป็นผู้อนุมัติเงินกู้เองไม่ผ่านสถาบันการเงินต่างๆนะครับสี่อ้างว่าเป็นผู้ได้รับวงเงินจากแบงก์ชาติให้ปล่อยกู้แล้วก็ห้าอ้างว่าเป็นบริษัทที่ได้รับอนุญาตประกอบธุรกิจปล่อยกู้จากแบงก์ชาติ หากมีการติดต่อเข้ามาลักษณะดังกล่าวนะครับท่านผู้ชมสามารถแจ้งเบาะแส ร้องเรียนหรือสอบถามได้ที่ศูนย์คุ้มครองผู้ให้บริการทางการเงินหรือสคงนะครับจำง่ายๆ สิบสอง สิบสาม นะครับเบอร์โทรสายด่วน สิบสอง สิบสาม หนึ่งสองหนึ่งสาม ครับ โทรแจ้งเบาะแสแล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ว่าที่โทรเข้ามาหรือว่ามี เอส เอ็ม เอส หรืออะไรแจ้งเข้ามาว่าท่านได้รับเงินกู้เงินกู้ โดยการอนุมัติโดยแบงก์ชาติหรือสถาบันการเงินเนี่ยนะครับก็จะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและไม่โดนหลอกนะครับ เรื่องต่อไปนะครับไปดูเรื่องของ ผู้ที่ชอบเดินทางไปยังต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเดินทางไปเที่ยวเดินทางไปทำงานหรือไปเยี่ยมญาติใดๆก็ตาม นะครับล่าสุดกระทรวงการต่างประเทศนะครับโดยกรมการกงสุลได้มีการแนะนำให้ใช้แอปพลิเคชันไทยคอนซูล่านะครับเมื่อเดินทางไปยังต่างประเทศแอปพลิเคชันนี้เนี่ยจะให้บริการด้านข้อมูลสำคัญนะครับเช่นข่าวด่วนเตือนภัย สายด่วนสถานทูตทั่วโลกนะครับ เอส โอ เอส แจ้งเหตุฉุกเฉินนะครับค้นหาสถานทูตใกล้เคียงผ่าน Google Map แจ้งเตือนข้อมูลที่จำเป็นขณะอยู่ที่ต่างประเทศพร้อมด้วย น้องหนูใหม่นะครับแชทบอทหรือแชทบอทไม่ใช่แชทบอทแชทบอทนะครับก็สามารถแชทสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับนอกจากนี้ก็ยังให้บริการข้อมูลข่าวสารด้านกงสุลและบริการกงสุลอาทิบริการด้านหนังสือเดินทางบริการด้านการตรวจลงตรานะครับหรือวีซ่าบริการด้านสัญชาติและนิติกรนะครับการคุ้มครองคนไทยในต่างประเทศอีกด้วยนะครับสนใจสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไทยคอนซูล่านะครับด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ตามภาพเดี๋ยวแอดมินแปะลิงก์เอาไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับท่านใดสนใจก็ อัปโหลดติด ติดมือถือไว้หน่อยก็ดีนะครับสำหรับท่านใดที่เดินทางไปยังต่างประเทศเนาะ ต่อไปครับ มิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีสายด่วนมีเบอร์โทรเข้ามาเบอร์แปลกๆแล้วมีเครื่องหมายสัญลักษณ์เครื่องหมายบวก นะครับตอนนี้ทางด้านเครือข่าย เอ็น ที นะครับการบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับหรือ เอ็น ที นั่นแหละ มีการร่วมมือกับกสทช.นะครับสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์กิจการโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับมีการแจ้งเตือนประชาชนให้ระวังก่อนการรับสายเบอร์โทรจากต่างประเทศทุกครั้ง นะครับหากมีหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ที่เรียกเข้าขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายบวกนะครับมีเครื่องหมายบวก ตามด้วยหกเก้าแปดบวกหกหกนะครับซึ่งจะเป็นสายที่โทรจากเบอร์มือถือไทยที่ใช้บริการโรมมิ่งจากต่างประเทศ คือถ้าเป็นของไทยเลยเนี่ยมันจะเป็นบวกหกหกใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยมันจะมีบวกเก้าแปดและบวกหกหก มันก็พ่วงกับของไทยแต่มันเป็นการพ่วงโดยบริการโรมมิ่งจากต่างประเทศนะครับและ บวกหกเก้าเจ็ดอ่าจำง่ายๆหกเก้าเจ็ด หกเก้าแปดเนี่ยนะครับเป็นสายที่โทรผ่านระบบ เอ่อ voice over inter เออเขาอ่านว่าไงเนี่ย voice over internet product protect ไม่ใช่ protocol เออไม่ได้ protect protect อะไรนะครับเออ voice over internet protocol หรือ วี โอ แอล พี นะครับ วี โอ ไอ พี นะครับอันนี้ก็ ถือว่าเป็นการโทรเข้าจากต่างประเทศนะครับหากไม่ได้มีการติดต่อธุรกิจจากต่างประเทศหรือไม่มีญาติพี่น้องอยู่ต่างประเทศก็ควรที่จะวางสายหรือไม่ต้องกดรับหรือไม่ต้องคิดจะโทรกลับใดๆทั้งสิ้นเพื่อป้องกันค่าใช้จ่ายในการโทรระหว่างประเทศ นะครับแจ้งให้ทราบ หรือถ้าเกิดว่าสงสัยครับเห็นมาแล้วเอ๊ะจะแจ้งช่วยกันแจ้งข้อมูลข่าวสารภาครัฐหน่อยนะครับก็สามารถ โทรไปที่ เอ็น ที Contact Center นะครับเบอร์โทรสี่ตัวหนึ่งแปดแปดแปด เลขหนึ่งแล้วก็เลขแปด สามตัวจำไม่ง่ายหนึ่งแปดแปดแปดนะครับเป็นสายด่วนของ บริษัท โทรคมนาคมแห่งชาตินะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะเพื่อให้ บริษัทเขาดูแลแล้วก็ตรวจสอบเบอร์โทรดังกล่าวนะ อ่ะหมดหรือยังครับ สายด่วนไปแล้วเนาะแล้วก็ทิ้งท้ายนิดนึงนะครับสัปดาห์หน้ามีการประชุม เอเปก นะครับสุดยอดผู้นำ เอเชียใช่ไหมแล้วก็ พื้นที่อะไรเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวแอดมินพาไปดูก่อน อ่ะขสมกนะครับมีการแจ้ง ปรับเปลี่ยนเส้นทางการเดินรถในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะครับเพื่อสนับสนุน ให้การจัดการประชุม เอเปก สองพันยี่สิบสอง แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ สิบสี่ สาย นะครับแอดมินขออนุญาตอ่านแบบเร็วๆนิดนึงว่า สิบสี่ สายมีการ ปรับเปลี่ยนเส้นทางการเดินรถเนี่ยนะครับอย่างไรบ้างและเดี๋ยวจะแปะลิงก์ ข้อมูลข่าวสารภาครัฐนี้เอาไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับท่านผู้ชมก็ไปอ่านเพิ่มเติมได้นะครับ เส้นทางที่หนึ่งนะครับ เป็นเส้นทางที่ปรับเปลี่ยนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับอันนี้ตลอดตลอดทั้งวันเลยนะครับในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า นะ ก็มีสายหนึ่งสามหกกับสายหนึ่งแปดห้านะครับสายหนึ่งสามหกนี่ก็จะออกจากอู่คลองเตยไปถึงหมอชิดสอง นะครับเที่ยวไปเนี่ยเดินรถตามเส้นทางปกตินะครับเมื่อถึงแยกพระรามสี่ก็จะเลี้ยวขวาเข้าถนนพระรามสี่เลี้ยวซ้ายเข้าซอยสุขุมวิทสี่สิบสองเลี้ยวซ้ายเข้าถนนสุขุมวิทแล้วก็เลี้ยวขวาแยกอโศกมนตรีเข้าทางเดินรถตามปกติก็มีการซิกแซกบริเวณที่มีการจัดการประชุมนะครับส่วนเที่ยวกลับนะครับเดินรถตามเส้นทางปกติเมื่อถึงแยกอโศกมนตรีก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนสุขุมวิทเลี้ยวขวาเข้าซอยสุขุมวิทสี่สิบเลี้ยวขวาเข้าถนนพระรามสี่นะครับ เมื่อถึงแยกพระรามสี่ก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนรัชดาภิเษกเข้าเส้นทางเดินรถตามปกติ นะส่วนสายหนึ่งแปดห้านี่ก็เป็นรังสิตคลองเตยเนาะเดี๋ยวแอดมิน ขออนุญาตไปเร็วๆนิดนึงแล้วกันท่านผู้ชมก็ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ส่วนที่สองนะครับก็เป็นเส้นทางที่ปรับเปลี่ยนนะครับในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาถึงหกโมงเช้า นะของวันถัดไปก็จะเป็นสายขสมกนะครับสายสอง สายสิบสามสายสิบห้าสายยี่สิบห้า สายหกสิบสองสายเจ็ดสิบหกสายเจ็ดสิบเจ็ด สายห้าศูนย์หนึ่งสายห้าศูนย์ห้าสายห้าศูนย์แปดสายห้าหนึ่งหนึ่งและ เอ สาม นะครับสายสองนี่คือสำโรงปากคลองตลาดนะครับ สายยี่สิบห้าก็เป็นอู่แพร่กษาบ่อดินท่าช้าง นะครับสายห้าศูนย์แปดก็เป็นปากน้ำ ท่าราชวรดิต นะครับสายห้าหนึ่งหนึ่งก็เป็นปากน้ำสายใต้ใหม่สายห้าศูนย์หนึ่งก็เป็นมีนบุรีหัวลำโพง นะครับแล้วก็เป็นสายสิบห้าก็เป็นอู่กระประพฤกษ์บางลำพูสายเจ็ดสิบหกแสมดำประตูน้ำนะครับสายห้าศูนย์ห้าปากเกร็ดสวนลุมพินี สายสิบสามเนี่ยอู่พระรามเก้าคลองเตยสายหกสิบสองท่าน้ำสาธุประดิษฐ์อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิสายเจ็ดสิบเจ็ดอู่สาธุประดิษฐ์หมอชิดสอง แล้วก็สาย เอ สาม ดอนเมืองสวนลุมพินี นะครับทั้งหมดนี้ท่านผู้ชมสามารถติดตามสอบถาม สถานการณ์กับเจ้าหน้าที่จราจรนะครับก็โทรศัพท์ได้ที่สายด่วนหนึ่งสามสี่แปด นะครับหนึ่งสามสี่แปดนะครับสำหรับท่านใดที่จะเดินทางด้วยขสมกเนาะในกรุงเทพและปริมณฑลเพื่อหลีกเลี่ยงการ ประชุมเอเปกหรือการจราจรที่ติดขัดนั่นเองนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านกับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับท้ายที่สุดนี้ก็อำนวยอวยพรให้ทุกท่านนะครับปลอดโรคปลอดภัยโดยทั่วกันรวยๆเฮงๆโดยทั่วหน้าครับพบกันใหม่ พรุ่งนี้เลยนะครับมาติดตามข้อมูลข่าวสารภาครัฐกับ Anews Time ด้วยกันสวัสดีครับ